สวัสดีเจ้า วันนี้พี่หมอนพาแซ่บ ก็จะปาป้อแม่พี่น้อง มาพอการซ่อนอีฮวกเนาะเจ้าเนาะ วันนี้มาไก่เจ้ามาซ่อนอีฮวก เพ่เจียงใหม่เพ่เลยเจ้าปดโถโถข้ามจังหวัดมา เอาอีฮวกเจียงใหม่เจ้า ไปลุ้นกันเจ้าว่าจะได้นักได้น้อยเนาะ
เฮ้ยหล่นแฮะ นั่นน่ะปลาหญ้าเนี่ย โอ้ถึงปลาหญ้าใช่ไหมเนี่ย ที่มันซุนที่ปลาหญ้าเนี่ยตัวมันถึงแซ่มันถึงมาใช่ไหม ปลาหญ้าแห้งเลยกะไอ้ตัวเพียงเน่าฮะ
ได้ก็ หัวมันยัง ฮะ นี่เป็นคูดอีหัวเขียดกะ ก็รู้ไอ้หัวกบ
ตอนน้ำขุ่นๆ เขาซ่อนเจ้ากัน เจ้าชายนี่มันมีน้ำก็แล้วเนาะ
นะฮะมีครับ
เขาแล้วเขาซ่อนเป็นหมู่เป็นหมู่แต่มัน
บรรยากาศดีขนาดเจ้าพ่อแม่พี่น้อง มืดครึ้มตึ้มเจ้าบ่ฮ้อนซ่อนอีฮวกม่วนอยู่เจ้า สิถ้ามันเป็นอีฮวกเขียดเนาะมันตัวน้อยไปหน่อยเจ้า แต่ก็พอได้กินด้วยเจ้า พอได้มกได้แอบอยู่
หวกเจ้าตัวน้อยๆเจ้า น้องยังพาน้ำเฮปี้
อีฮวกเจ้า อีฮวกเขียดเด้ออันนี้ของคนเชียงใหม่นะเจ้า นี่ อาบน้ำเหรอคะ อันนี้เป็นห้องว่าปลาหยัง
ปลาซิวเจ้า
ปลาซิวเก็ตนี่
อันนี้อีหวกหรือลูกออดนี่เนาะ
ลูกออดเจ้าลูกออด
เจ้า
ภาษากลางเขาเรียกว่าลูกออด ภาษาเหนือเป็นห้องว่าอีฮวกเจ้านี่ อีฮวกเขียดเจ้าเนี่ย
อีฮวกเขียด
อีฮวกเขียด
ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะเจ้า คลิปนี้ลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า